พิ่มเติมที่แน่ๆตอนนี้ที่รู้ก็คือ ในส่วนของแป๊บน้ำข้างเครื่องเนี่ยผมไม่ได้ซื้อ ท่อยางมาด้วยนะครับ เมื่อกี้ลองไปบีบดูที่รถก็เริ่มกรอบๆแล้ว ก็คงจะเปลี่ยนในคราวเดียวกันเลย โอเคครับส่วนของอะไหล่ก็ประมาณนี้ ครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาลองสำรวจดูนะครับรอบๆห้องเครื่องนะครับ ของ Isuzu MU7 Activo Gold Series นะครับปี 08 นะครับ อายุการใช้งาน 13 ปี เลขไมล์ 270,000 กิโลเศษๆนะครับยกฝาครอบออกก่อนจะได้ดูง่ายๆนะครับ อันนี้นะครับ รอบๆฝาวาล์วนะครับเริ่มมี น้ำมันซึมแล้วที่เห็นรอยขาวๆนี่คือผมพ่นเช็ครั่วไปนะครับเพื่อจะดูว่า ตำแหน่งไหนเนี่ยที่มันเกิดการรั่วซึมจริงๆ